ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านของเองพี่น้องผมสิพาพี่พาน้องไปหาเก็บเห็ดปลาดินอยู่นี่ปลาดินอยู่นี่พี่น้องหาตัวว่าท่านพ่ออยู่นี่ปลาดินดินอยู่ให้หน้ามีน้ำไผหุดครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ่าวมีช่องอีสานบ้านของเองพี่น้องผมพบพ้อกันตอนตีสี่กว่าพี่น้องผมสิพาพี่พาน้องตะลุยป่าเห็ดให้มันระเบิดไปเลยพี่น้องผมป่าเห็ดที่อยู่ไอ้หมองที่บ่าวมีเอาลงเอาเห็ดไปแจกคนกับเอาลงบักไหลเป็นเห็ดไข่พี่น้องผมป่าแตกเรียบร้อยหมาเฮาเซลซาคนเข้าไปพร้อมกันทีเดียวสี่หาคนบ่าวมีสู่บ่ได้พี่น้องผมหาคนปล่อยให้เขาเจ้าเข้าไปบ่าวมีมีหมองเด็ดหมองเดียวที่เขามาผู้เดียวบ่ฮู้ว่าสิได้จักดอกดอกสองดอกก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะติดตามชมและเชียร์เด้อพี่น้องเด้อเหยียบฉี่บ่พอกับพากันไปเหยียบซอยบ่าวมีนั่นล่ะไปบ่าวมีหาหมองไม่ดีกว่าพี่น้องผมไปลุยชีวิตนี้ยังมีหวังพี่น้องบ่แม่นไกลๆพี่น้องกะบ่ไกลแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดมาก่อนบ่พี่น้องมันใบตองหลายเป็นไม้ที่คุณยายเกาะผ้าเฮามาเนาะพี่น้องเนาะเป็นไม้ที่คุณยายเกาะผ้าเฮามาลุยซะเลยพี่น้องผมบ่าวมีบอกแล้วถ้ามีหมองคันสีเป่าแล้วบ่าวมีบ่มียานลุยอย่างเดียวนอกจากคนสิมาก่อนคนมาก่อนก็ทำใจเด้อพี่น้องเด้อเอาไปพี่น้องผมลุยลุยกันซะเลยพี่น้องผมมันมาสิเห็นเหรอฮะนี่โอ้ไฟไต่เห็ดยายผ้ายางใส่เนาะยายผ้ายางมาทีโอ้ยย่านบ่ได้จักดอกอยู่เลยพี่น้องใบตองหลายแฮงอืมนกหนูปูปีกก็บ่ได้ยิงเด้อแนวนี้เอาก็เบิ่งกันว่าเฮาสิได้พอป่นบ่เนาะพี่น้องเนาะเป็นไม้ใหม่ที่เฮาบ่คุ้นเคยเป็นไม้ใหม่ที่เฮาบ่คุ้นเคยพี่น้องอืมถ้าเก็บใส่แน่เนาะไม่ยังเกาะเดียวเดียวไปนี่ไปนี่ลงไปฝุ่น คันสิไปญาติ ป่านั่นนำเพิ่นก็บ่ไหวพี่น้องผมบ่ไหว มัน หลายคนเหลือเกินสู้บ่ไหวบ่าวมีคันไปแนวนั้นเต็มที่ก็ได้ไปทายเพิ่น เฮาเพิ่นอยากเอาไปอยากไปกินนำเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปสู่พ่อสู่แม่เฮาป่นเฮาได้กัน ก็เลยจำเป็นต้องมาเก็บ มันเป็นหญ้าคาพี่น้อง เป็นหญ้าคา ซึ่ง ลักษณะแบบนี้บ่าวมีบ่คุ้นบ่ถนัด หญ้าคาหลายเนาะพี่น้องเนาะจักสิเหลียวเบิ่งดอกเห็ดจั่งใด อืม พลาดแล้วบ่าวมีนี่ พลาดแล้วพี่น้องผมคลิปนี้ คันบ่ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งจักดอกสองดอกบ่สวยเหรอ หึ บ่สวยบ่ เกิดทำไมล่ะหั่นนี่ ขอเนื้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเลยครับเด้อให้ลูกแหน่จักสี่ห้าดอกพอได้ป่น โอ้ย บ่คือเด้อบาด ยี่ <laughs> บนความบ่คือต้องคือบ่ามีเหลียวเห็นแวบโลด บ่ามีเหลียวเห็นแวบโลดพี่น้องนี่ นี่พี่น้องผม นี่ เนี่ยมันอยู่ใต้หญ้าคาพี่น้องผมมันเอายาก พี่น้องเบิ่งว่าอีหยังนี่อย่างน้อยๆมาเห็นเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเห็ดไข่ปลาเห็ดไข่พ่นเห็ดไข่ขาวพี่น้องผมเป็นเห็ดไข่ขาวเลยพี่น้องนะ ถุงอยู่ใส่เอาออกมา โอ้ยเดี๋ยวจักสี่ห้าดอกนี่เด้ออย่าพอยำใหญ่หายากครับ สิบ่ได้บ่จักสี่ห้าดอก พี่น้อง บ่เกียซ้ำตัวละดอกนี่นั่น เป็นจังไดพี่น้องผมสวยงามตามท้องเรื่องเนาะพี่น้องเนาะบ่าวมีไพ่กับโพกอยู่พร้อมอยู่นี่บ่สามารถสิถ่ายหน้าเจ้าของได้ ไปเรื่อยๆพี่น้องผม ไปเรื่อยๆ โอ้แบบนี้ยากอยู่เด้พี่น้องคันแม่นบ่พ้น ไอ้นี่ขึ้นมายากอยู่บ่าวมีว่า โอ้ยดอกนี้อืม ขอหาดอกสิบ่ได้ดอกอีหลีซะบ่พี่น้องผมนี่ นี่พี่น้องอีกแล้วอีกดอกหนึงหายากพี่น้องผมบ้านนี่ใบไม้หลาย บ้านนี่บอกเลยคันบ่ คันบ่ประสบการณ์แล้วก็ไอ้ ความช่ำชองอีหลีบ่มีทางได้กินพี่น้องผม บ่มีทางได้กิน ไป ได้อีกแล้วสองดอกแล้วพี่น้องผม สองดอกแล้ว เป็นเห็ดเกิดเมื่อวานนี่พี่น้อง ได้สองดอกพี่น้องผม ไปลุยต่อ จำเป็นเนาะเราก็ได้ใบไม้หลายแนวนี่ได้เฮ็ดบ่าวมียังเงิดอยู่ มันสิได้เข้าป่าโรงเรียนบ่พี่น้องบ้าน หึ บ่าวมีก็บ่คุ้นเคยปานใด เออเหี้ยเนี่ย <coughs> นี่แหละพี่น้องผมมือเฮาบ่พร้อมไม้ใหม่ หญ้าหลาย คันบ่เห็นดอกเหลี่ยมอีหลีนี่บ่มีทางสิได้กินมัน เออ มาผิดหม้องแล้วบ่าวมีนี่โอ้ บ้วยเว้าเพิ่นเลยตวนคือพี่น้องผมบ้วยเว้าบ้วยจม นี่ พี่น้องเบิ่งเอาบ่าวมีจำได้ลางๆตอนที่ว่ามาหม้องจั่งซี้พี่น้องผมเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องผมสุดยอดสุดยอด โอ้ นี่ผู้ใดเคลียร์ให้มันหมุน นี่พี่น้อง โอ้ เฮ็ดไข่คักๆแล้วนี่ก็ได้พี่น้องนี่ เอาได้ป่นหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องผม เหยียบมันบ่ได้อิหยังเลย อืม โอ้คันบ่เชียร์บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยว่าอยู่พี่น้องเอ้ยบวยเคลียร์มุนเลยเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้อยู่ได้อยู่เฮาก็ต้องเคลียร์คือว่าล่ะพี่น้องผมเฮาก็ต้องเคลียร์คือว่านั่นแหละ โอ้ต้องเคลียร์ตัวนี้ ตาย ตาย จะมาสิให้เคลียร์คักแท้หั่นครูบา ปนหนึ่งแล้วปนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเร่งหาตามไอ้นี่ก่อนพี่น้องผมจังเคลียร์ โอ้ยก็ใบไม้หลายเลยเว้ยเนาะ ใบไม้หลายแฮงโอ้ยพี่น้องผม โอ้ย จากสิพ่อป่นกลายเป็นสิพ่อแกงพี่น้องเอ้ย จากสิพ่อป่นกลายเป็นสิพ่อแกงพี่น้องเบิ่งเอาว่าอีหยัง มันมันเลิกพี่น้องผมใบไม้มันหลายมัน อุ้ยดอกบักเอฟ ดอกบักเอฟอยากให้เห็นเด้ดอกนี้พี่น้องผม อยากให้เห็นนำกันเด้พี่น้อง เอา บ่พูดก็มาเอา เอาตัวอุ้ยดอกนี้คุ้มแล้ว ดอกนี้คุ้มแล้วพี่น้องผมดอกนี้คุ้มแล้ว นั่น บ่าวมีบ่เคยผิดหวังฤดูเห็ด รั่วๆเนาะพี่น้องเนาะ ฤดูเห็ดรั่วๆ เดี๋ยวมันสิค่อยเกิดไปจังซี่ล่ะบ่าวมีว่า ใจเย็นๆพี่น้องผม อืม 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 โอ้ยพี่น้อง ไก่เชีย โอ้ย ไก่เชียนี่อีกดอกหนึ่ง อืม อืม หาเห็ดยามใดดิมันต้องลุ้นตลอดเนาะพี่น้อง ต้องลุ้นตลอดบ่ลุ้นบ่ได้ เห็ดหยังคนนี้ อุ้ยนี่ดอกนึงเห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้นี่บ่น่าสิกินได้เด้อนี่คิดว่า แต่ว่าดอกนี้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องผมดอกนี้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ไปไสแท้พี่น้องคันบ่สอดแจ้งเฮาอย่าหนีจากกันพี่น้องผมแต่บ่สอดแจ้งอย่าหนีจากกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจังใดพี่น้องผมมุมมองสวยทุกอิริยาบถเนาะพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่ๆแนวนี้ตุ่มๆสุดๆไปได้พอถงแล้วก็เมื่อถอดตัวเฮาโอ้ยพี่น้องผมโอ้ยมันเทาบนเย็นโอ้ยแต่เสียดายพี่น้องนี่ดอกนึงนี่ดอกนึงนี่อีกดอกนึงมันเถาพี่น้องผมมันเถามันเถานี่อีกดอกนึงเถาแต่เสียดายอุ้ยดอกนี่เด้ดอกนี่เด้ดอกนี่เด้เห็ดบ่นี่เห็ดคือกันพี่น้องผมโอ้ยสายตาพญาเหยี่ยวของบ่าวมีพี่น้องโอ้ยพังซ้ำเป็นจังไดพี่น้องเอาซะเลยโอ้ยเถาเถาเอาตัวได้อยู่ดีถุงหนึ่งอยู่ดีเห็นว่าก็ได้อันนี้เก็บบ่เบิดซื่อๆดินี่หาตะหมองมันแปลนพี่น้องผมเดี๋ยวแจ้งก้อนนี่บ้ามีกลับไปเปิดร้านเปิดล่วงก่อนเฮาจังมาสวยมันใหม่แถวนี้มั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าบ่มีกับระเบิดเนาะพี่น้องเนาะน่าจะบ่มีกับระเบิดแท้แน่นอนให้ได้เหยียบให้ได้วุ่นวายใจอืมอืมอืมโอ้มันต้องแจ้งดิพี่น้องนี่แจ้งอาจสิเดียวเห็นชัดกว่านี้อันนี้มันควรสิแจ้งมันเลยกลายเป็นว่าเฮาลังเลจักสิเคลียร์สิหาจังใดโอ้ยพี่น้องผมบ้ามีบอกแล้วความพยายามอยู่ไสความมานอยู่หันพี่น้องความพยายามอยู่ไสความมานอยู่หันจัดไปจัดไปพี่น้องว่าหยังอยู่นี่จัดไปจัดไปจัดไปยี่ <laughs> เขียเพิ่นสี่เป่ามือเดียวดินี่ แม่เจ้าประคุณรุ่นช่องเอ้ยแม่เจ้าประคุณรุ่นช่องเอ้ย หอมก็เมียดีงามก็เมียอีกพี่น้องเอ้ย เมียอยู่บ้านเอาไว้เฮ็ดหยังเอาไว้จมบ่ จมซื่อๆบ่มีหยังเฮ้ย ได้ไปพี่น้องผมจัดไป จัดไปเค็งๆพี่น้องผม บ่มีอีกบ่แถวนี้ ไปพี่น้องผม อุ้ย อุ้ย โอ้ หนีจากนี้บ่ได้หนีจากนี้บ่ได้ ไผสิเหลียวเห็นใส่หัวใจนกขี้ทีบางที่ซ่อนเขี้ยวไว้ในหันตั้งหมื่นดวงพี่น้องเอ้ย เอาไปพิจารณาเอาไปคิดเอาเด้อครับเด้อดอกนี้ดอกเดียวคุ้ม มันบ่แม่นดอกเดียวพร้อมเห็นบ่ บ่าวมีสยาง มันต้องมาเป็นแพ็คคู่พี่น้องผมมันต้องมาเป็นแพ็คคู่ มันต้องมาเป็นแพ็คคู่เนาะพี่น้องเนาะ จัดไป จัดไปซะเลยพี่น้องผมโอ้ยผลใบบ่ผลใบตองบ่ได้ สุดยอดความงามดอกนี้ดอกเดียวสุดยอดเลยดอกนี้ดอกเดียวเสียวได้แล้วก็เพียงพอพี่น้องผมถึงจุดสุดยอดกันแน่นอนกับดอกนี้ดอกเดียวคุณนะ โอ้ยนะอีพ่ออีแม่เอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ มางามอีกแล้ว เคลียร์เบาๆท่านใดที่บอกว่าบ้ามีอย่าเอามือเคลียร์มันบ่ได้แล้วล่ะพี่น้องผม บ่ทันแล้ว ถึงแย่งไปยังสีบ่เย็นจึงสีดี หลังจากเคลียร์มาสักพักหนึ่งพี่น้องผมหลังจากเคลียร์มาสักพักหนึ่งโอ้ยดอกแตกเลย บ้ามีมันอยู่เลิกไหมพี่น้องจักสิว่าจังใดเอาได้ขาอยู่ ได้ขาได้ดอกเคลียร์เคลียร์แตกเลยพี่น้องผมเคลียร์แตกเลย จัดไป จักนาทีอะไรเย็นนี่ มันบ่ยอมโพดิน มันบ่ยอมโพดินเลย พอเมียเราไปพี่น้องร้านลวงเฮาก็บ่ทันได้เปิดเด้ พอกินแล้วเมียซะเป็นหยัง โอ้ เสียวนำบ้าวมีอยู่แม่นบ่ ยามบ้าวมีใส่มือ หาแนวนี้พี่น้องเอาหวังว่าพ่อไอ้เจ้าดอกปิดคลิปให้พี่น้องได้กลับกัน คันแบบนี้บ่ได้เมื่อเด้พี่น้อง อืม อืม เอาพี่น้องผมเจอจนได้ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำว่าคำจากิยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเทิงกับโคกเทิงหาเห็ด มันก็จังหวานล่ะเอาลุยขอบคุณครับสวัสดีครับ บ่าวมีอยู่จังไดก็ต้องเอาให้ได้ แต่เขาสิว่าหนูหนู หนูย่านเห็ดดับบ่ ได้มาพอโศกซอยสมบูสายาแนวนี้ เอา เบิ่งบทสรุปบาทนี่ นี่บ่าวมีสิ่งที่บ่าวมีได้พี่น้องคิดว่าหน่อยบ่พี่น้องผม มันบ่หน่อยพี่น้อง มันบ่หน่อยเลยเนาะพี่น้องเนาะเอา <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมพอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะพี่น้องเนาะตะลุยป่าเห็ดไอ้ผู้ที่ หนูหายากลงแต่ว่าบ่าวมีบ่ได้ท้อมันก็มีหมองอยู่แต่ว่ามันหน่อยลงบ่เป็นหยังมือฮ้อนมือสั้นโว้ก็ได้สั้นโว้ช่วงนี้เห็ดรั่วๆพี่น้องผมผู้ใดก็หาแต่เห็ดป้าแตกพี่น้องผมหลังจากลงคลิปไปป้าแตกขอบคุณครับสวัสดีครับ